วสันตดิดก สิบสี่ มีความหมายเรียกกันว่า ฉันท์สายฝน เป็นฉันท์ที่มีลีลางดงามที่สุด ประดุจความงามของน้ำฝนในวสันตฤดู มีความไพเราะเหมาะสมสำหรับการแต่งเรื่องพรรณนา ชมเชย ให้ผู้ฟังรู้สึกไพเราะซาบซึ้งกินใจ คณะและพยางค์ บทหนึ่งมีสองบาท สี่วรรค วรรคที่หนึ่งมีแปดคำ วรรคที่สองมีหกคำ วรรคที่สามมีแปดคำ และวรรคที่สี่มีหกคำ หนึ่งบทจะมียี่สิบแปดคำ สัมผัส มีสัมผัสในบทสองแห่งคือ หนึ่ง คำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่ง สัมผัสกับคำที่สามของวรรคที่สอง สอง คำสุดท้ายของวรรคที่สอง สัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สาม สัมผัสระหว่างบทคือ คำสุดท้ายของบท สัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สองของบทต่อไป คำครุลหุ บทที่หนึ่ง มีคำครุทั้งหมด สิบสี่ คำ และคำลหุอีก สิบสี่ คำ วรรคที่หนึ่งและวรรคที่สาม มีคำครุสี่คำ คำลหุสี่คำ คือ คำที่หนึ่ง สอง สี่ แปด เป็นคำครุ คำที่สาม ห้า หก เจ็ด เป็นคำลหุ วรรคที่สองและวรรคที่สี่ เป็นครุสามคำ คำลหุสามคำ คำที่หนึ่ง สอง สี่ เป็นคำครุ คำที่สาม ห้า หก เป็นคำลหุ เรืองรองพระมนทิรพิจิตร กาลพิษ พิมานบน กองแก้วและกาญจนรคน รุจิเลกอลงกรณ์ ช่อฟ้าก็เฟื้อยกะลาจะฟัน ดาราฟากที่คำพร ปราลีพิไล พิสบวร นภศูนย์สลางลอย